วิธีคำนวณต้นทุนที่แท้จริงของอาหารแต่ละจานอย่างง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ chow mein นะคะ วันนี้เราก็ทำ portion control เนาะ การทำ portion control ก็คือการชั่งตวงนับนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะใส่ chow mein 8 ounce ไม่เกิน 8.15 ounce ต่อออเดอร์ ก็จะทำให้เราเนี่ยคำนวณต้นทุนได้อย่างชัดเจนทุกจานเนาะ เวลาจะหยิบใช้แต่ละออเดอร์เราก็จะหยิบใช้แบบง่ายๆด้วยนะคะ เราจะไม่กะเนาะ เพราะถ้าหากกะเนี่ยบางจานก็จะเยอะ บางจานก็จะน้อย แล้วก็จะไม่มีมาตรฐานของแต่ละจาน อันนี้ก็เป็นการคุมในเรื่องของต้นทุนแล้วก็มาตรฐานด้วยนะเท่าไหร่นะ 8 ounce โอเค อันนี้คือ 8 ounce ยกตัวอย่าง chow mein เมื่อกี้ที่ทำ portion ไปนะคะ chow mein เนี่ยพาวละ 3 เหรียญเนาะ3เหรียญ1พาวมี 16 ounce ก็เท่ากับว่าเราใช้ 8 ounce ถึง 8.15 ounce ต่อ 1 ออเดอร์ ต้นทุนต่อ 1 ounce เนี่ย พอเราหารออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 1 เหรียญ55 เซนต์ต่อ 1 ออเดอร์ อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณเฉพาะ chow mein นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องไปคำนวณพวกซอสที่ใช้ในการผัด พวกผัก รวมทั้งเนื้อสัตว์ แล้วก็รวมค่าแรงรวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคำนวณต้นทุนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากจนไม่สามารถจะทำได้ เพียงแต่ว่าเราลองใช้เวลากับมัน แล้วเราจะรู้ค่ะว่าต้นทุนที่แท้จริงในการทำอาหารแต่ละจานเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อจะควบคุมต้นทุนของเรา แล้วก็มาตรฐานต่อจานทุกๆจานที่มีปริมาณเท่ากันนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยค่ะง่ายนิดเดียว